วันนี้ Neena Channel จะพามาอัปเดตที่สวนพุทรา3รสของเรานะคะ เราลงคลิปไปครั้งที่แล้วคือ 14 พฤษภา นี่ก็ผ่านมา 2 เดือนนิดๆนะคะ
สิริรวมแล้วอายุพุทราตั้งแต่ปลูกจนถึงวันนี้ก็คือ 4 เดือนนิดๆค่ะ
ต้นสูงขึ้นเร็วมาก ครั้งก่อนนะน่าจะอยู่แค่เข่านะคะ อันนี้ก็คือต้นที่สูงขึ้นเร็ว มันจะมีบางต้นนะคะที่ไม่ได้สูงใหญ่ขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าดินน่ะมันแน่นเกินไป ส่วนต้นที่สูงๆเนี่ยจะเป็นดินโปร่งๆอะค่ะ ก็เราว่างามดีนะ พุทราเป็นพืชที่โตเร็วมาก ส่วนนี้ไม่ได้ใส่เคมีใดทั้งสิ้นนะคะ ใส่แต่ปุ๋ยหมักแล้วก็ราดรดด้วยจุลินทรีย์ ถ้าอยากจะรู้ว่าสูงแค่ไหนนะคะ จากครั้งที่แล้ว ก็คือเนี่ยพี่สาวเรานะคะ เขาสูง 165 พุทราต้นเนี่ยสูงแค่หูเขาแล้วนะคะ คือเราว่าโตเร็วมาก สูงเร็วมาก ส่วนดอกพุทราเนี่ยก็จะออกตลอดเลยนะคะ แต่เราอะก็จะเด็ดทิ้งเพราะว่าเขายังไม่ถึงอายุของการปล่อยให้ติดลูก เหตุผลที่เรายังไม่ปล่อยให้เขาติดลูก เพราะว่าเราคิดว่าเขาอาจจะดึงธาตุอาหารมาใช้กับลูกเขาทั้งหมด มันจะทำให้ต้นเขาอะโทรมเร็ว เราก็เลยยังไม่ปล่อยให้เขาติดลูก
เราว่าจะรอให้พุทรามีอายุ
สัก 6 เดือนนะคะ เราถึงจะปล่อย
ถึงวันนั้นเราว่ามันน่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วแหละ ที่ธาตุอาหารสมบูรณ์ต้นสมบูรณ์ เราก็พร้อมที่จะติดลูก
อย่าลืมติดตามสวนพุทราน้อยๆของเรานะคะ บ๊ายบาย